ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมีทั้งมีดหมูบักวิ่งแล้วก็ลูกซองบักวิ่งนะครับ ไม่รู้จะเร็วไปไหนแล้วเดี๋ยวเอาว้าย โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอาลูกซองอาอัคระวิ่งไวนะครับ มาเกียนมัมมี่กันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราเปลี่ยนด่านมาเป็นด่านวิหารฟาโรห์กันนะครับ เนื่องจากด่านโกดังอาวุธอเดนนี่ก็เคยทำไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นด่านวิหารฟาโรห์กันแล้วกันนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะลุ้นกว่านะ เพราะว่าด่านมันแคบกว่านะครับ เออ ด่านโกดังมันหนีได้ครับ แต่ว่ามันยังไม่ลุ้นเท่าด่านนี้นะ มันกว้างครับที่หนีมันกว้างนะครับ นี่ต้องมาเล่นด่านนี้เว้ย จริง โอเคครับ ตอนนี้มัมมี่เป็นเกือบ โอ้โห ไม่เป็นเร็วจังอ่ะ เปิดคลิปมาแป๊บเดียวเป็นเกือบครึ่งห้องเลยครับ เกินครึ่งห้องอีกอะเนี่ย <laughs> โอเคครับ เตรียมวิ่งครับ เตรียมวิ่ง เฮ้ย อะไร เฮ้ย จะขึ้นมาทำอะไร เฮ้ย เออ อุ้ยแตก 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 วิ่งเลยครับ วิ่งแล้ว อุ้ยดักไปตัวดักไปตัวดัก เห็น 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 <laughs> โอเค สวยครับ โดดไปที่เดิม อุ้ย ทำไรอะ ลงไปเฮ้ย ไม่ต้อนรับ <laughs> มาดิ มาดิ เอาดิเอ้ย ยา โอ้โห รอดอีกแล้วกู โอเคครับ วิ่งยาวเลยครับ ตอนนี้ อืม มาดิครับ ตามทันเปล่าเฮ้ย โอเคครับ ตอนนี้คือผมแบบวิ่งติดจรวดจัดเลยนะครับ ตอนเนี้ย อุ้ย มีดกมีดักด้วยเหรอ กระสุนผมจะหมดแล้วว่ะ ผมขอไปเก็บกระสุนกันแล้วกันนะครับ ปั๊บ สวย โอ้ย อะไรครับพี่ อะไรครับพี่ ชิบ เหลือผมคนเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้ อุ้ย มาดิ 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 โอ้โห เยอะโคตร <laughs> ติด ติดประตูเว้ยเอ้ย เกือบรอดแล้ว <laughs> โอเคครับผม เมื่อกี้คือมันวิ่งมันเป็นกันเยอะมากเลย ผมไม่รู้ว่าจะรอดยังไงนะครับ แต่ก็พยายามเต็มที่แล้วนะเว้ย แบบวิ่งรอบแมปแบบสองสามรอบแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอเค รอบนี้ผมบอกเลย ถ้าไม่วิ่งติดประตูนะแม่งน่าจะรอดแบบเมื่อกี้นะครับ ก็บอกแล้วครับว่าด่านนี้มันแคบนะครับ แล้วแม่งโคตรลุ้นเลยนะครับ ครับนะ เสียงเกมเข้าป่าวะเนี่ย โอเค เสียงเกมเข้าครับ ลุยเลยครับ รอวิ่งอย่างเดียวครับ ปืนตัวนี้เราไม่ต้องไปหวังเรื่อง damage นะครับ มันไม่แรงเลยนะครับ แต่ถ้าแบบมันวิ่งวิ่งเร็วนะวิ่งเร็วมากนะครับ เอา เออ ล่วงไปแล้วนะครับ เรียบร้อย อ่ะมันแล้วก็เออมันยิงเร็วด้วยนะครับหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า คือ ทำอะไรครับ เฮ้ย โอเคครับ มองทางดีๆนะครับไม่งั้นอาจจะตายได้นะครับ โอเค บางทีมันวิ่งเร็วไปมันก็บังคับยากนะผมว่า นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว นั่นแหละสวยเอามีดหมูมาด้วยได้ไหมอะ อุ้ย สวย <laughs> ทุกคนครับตอนนี้ผมมีทั้งมีดหมูบักวิ่งแล้วก็ลูกซองบักวิ่งนะครับไม่รู้จะเร็วไปไหนแล้วเดี๋ยวเอาว้าย โอ้โหเร็วแบบคอมโบคอมจอยนะครับอยากได้ซองอ๋อเขาอยากได้ซองเหรอ มามามาเดี๋ยวเอาซองให้ เอาไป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  อยากได้ลูกซองก็เอาไปครับ ผมไม่งกอยู่แล้วนะครับเรื่องคงเรื่องของอะไรเงี้ยนะครับ ปั๊บ จึ๊บ อุ้ยอุ้ยหลังตามหลังตามมาหลังตามมาโอ้โหแตกชิบหายละ ไปวิ่งเข้ากรงเล็บมันเฉยเลย โอ้โหนี่แหละครับรถแว้นรถแว้น ในสองตัวอยู่ข้างบนนะฮะตัวหนึ่งฮะ ไปครับไปครับ ลุมมัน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  เกือบโดนละ มันล่วงปะวะ ล่วงนะครับล่วงโดนระเบิดผมล่วงอยู่ เฮ้ย แต่ประเด็นเนี่ยคือผมจะตามตบมันยังไงเนี่ยลูกซองเนี่ย <laughs> โอเคครับ ได้เวลาชดใช้เวรชดใช้กรรมแล้วจังหวะนี้ นะฮะ เฮ้ย ขวางทำไมเพื่อนอย่าขวางเออเดินไปนะครับ เขาไปอยู่ไหนแล้วนี่ เฮ้ยอย่าขวางประตูสิทำไมมีแต่คนขวางวะ เพื่อนเราไหวไหมนี่ โอเคครับไปเลยครับข้างบนครับข้างบนนะ โปโปวิ่งไวมากๆ <laughs> ไม่ใช่โป มันคือของบั๊ก นะครับ แต่ว่ามันก็เลือกได้นะว่าจะแบนหรือไม่แบนนะครับแบบว่าไม่ใช่แบนหรือไม่แบนดิโนหรือไม่โนนะครับแต่ว่าห้องนี้มันไม่ได้โนไงนะครับผมก็เลยเอามาเล่นนะครับ เออเออเอาดิ เอาดิตามทันไหมอะมันต้องมีตัวล็อกว่ะทุกคน ถ้ามีตัวล็อกก็ชิวนะ ตามไม่ทันเลยอะ เออมันคือซองบัคครับทุกคน มันไม่ใช่โปรนะ ผมว่าผมจะทำคอนเทนต์แบบว่าเอาลูกซองเนี้ยไปแลกนะครับเออแล้วแบบเอาไปแลกกับคนอื่นอย่างเงี้ยหลอกคนอื่นก่อนเอาไปวิ่งเล่นก่อนสักตาหนึ่งครับว่าเป็นซองบัคอะไรเงี้ยแล้วก็เอาซองธรรมดาไปแลกเงี้ยผมว่าไม่น่าจะปั่นเหมือนกันนะครับ ไว้เดี๋ยวแบบว่าถ้าแบบว่างๆเดี๋ยวเอามาทำให้แล้วกันนะครับ คอนเทนต์นี้แม่งน่าสนอยู่ นะครับผม โอเคผมเป็นคนละ เฮ้ย ตอนนี้หน้าคล่องแล้วฮะจังหวะนี้โอเคจังหวะนี้กังฟูไม่ยุ่งแล้วกันนะฮะเออเคลียร์กันเองเด้อ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าเล่นตรงนี้นะครับปั๊บ ตอนนี้เรารอคนเป็นมัมมี่ก่อน แต่คิดว่าน่าจะแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวคนมันก็เป็นนะครับ เพราะว่าในนี่ไงมัมมี่มันโหดมากนะครับ ใครว่ามัมมี่ตอนนี้แบบกากๆนี่ผมบอกเลยนะมัมมี่โหดมากนะ patch เนี้ยนะครับตั้งแต่มันอัปเดตให้มัมมี่บินได้เนี่ยบอกเลยว่าโหดโคตรเลย นะครับ โอเคครับรอเลยครับ จึ๊บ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  เนี่ยแค่ขยับนิดเดียวแม่งก็เร็วแล้วเนี่ย คือมันเร็วมากนะครับทุกคนผมบอกเลยโคตรไวอะนะครับคือถ้าแบบคนไม่รู้นี่อาจจะคิดว่าโปรเลยนะครับ โอเค เฮ้ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเร็ว สวย โอเคครับตอนนี้มีสาวมาอยู่ข้างๆว่ะ เฟี้ยวเลย ระเบิดไป สวยครับ วิ่งล่าสักหน่อยแล้วกันนะครับเฮ้ย อะไรเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหสะดุ้งโหยงสะดุ้งโหยง <laughs> ไม่น่ามาวิ่งล่าเลยอยู่แบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับ โอ้ย ตกใจจริงอ่ะเมื่อกี้เมาส์เกือบตกโต๊ะนะครับ เนี่ยตอนที่ผมวิ่งไปข้างล่างอ่ะ อะไรเฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้วใครอยู่อยู่เถอะตรงเนี้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย ผมเก็บอะไรมาวะ เฮ้ยมันตามมาแล้วครับ มันตามมาแล้วครับมันตามมาแล้วครับทุกคนครับ อือใครจะอยู่ให้ตบหลับไปแล้ว เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะนั่น เริ่มหลอนเองแล้วครับตอนนี้ครับ เฮ้ย ชิบหายตัวล็อก จำนี่ครับรออะไรอ่ะ ผมนี่เกลียดตัวล็อกโคตรๆเลยนะครับมันตบเราแบบมันล็อกเราได้แล้วแบบให้เพื่อนตบอะไรเงี้ย โอเค ข้างบนเคลียร์ครับอยู่ตรงนี้แหละปลอดภัยสุดแล้วนะครับ ไม่มีใครมายุ่งกับเรานะครับ หรือเราจะวิ่งเล่นสักหน่อยปะ เดี๋ยวเหลือประมาณห้าสิบวิผมจะไปวิ่งเล่นแล้วกันนะครับ ตอนนี้พิมพ์พิมพ์ไปก่อน อ่าไม้อุ้ยมาแล้วมาแล้วกำลังจะพิมพ์ไม้กางเขนเหงาเลยนะครับเอาเพื่อนแตกยี่หายละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยบินหมูตกเหรอได้คืบเอาศอกครับไปครับสองอันเลย เร็วชัวร์ เร็วแรงทะลุนรกครับจังหวะนี้ ไปแล้วครับ เฮ้ย เมื่อกี้มีตัวล่องหนอยู่หน้าเรานะครับโอเคตอนนี้เหลือสองคนนะครับที่รอดนะครับ เฮ้ยอันแน่เห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยทำไรทำไร ไปก่อนไปก่อน ตัวล็อกสองตัวอยู่บนอาหอเราไม่น่าปลอดภัยนะครับไปละวิ่งละเฮ้ยทำไรอะ ทำไรเพื่อน เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิมาดิ นี่ตัวนี้มันยืนฟรีว่ะ เฮ้ย ยืนฟรีอย่างนี้ก็อัดดิครับรออะไรอะ ตึ๊ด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  มันจะได้คิวไหมนี่ มันไม่ค่อยแรงเลยอะทุกคน อ่า damage มันผมถ้าผมจำไม่ผิดนี่มันเท่ากับลูกซองธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้แรงมากกว่านั้นเลยนะครับ โอเคผมจะรอวิ่งอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะเป็นมัมมี่หรือเปล่านะครับ คือของมันใกล้หมดวันแล้วไงผมก็เลยเอามาเล่นอีกสักหน่อยนะครับ ทำคลิปเดียวผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มอะไอ้ลูกซองตัวเนี้ยแบบนานๆทีเราเติมมาทีนึงเนาะ เฮ้ยเป็นมาเนี่ย เป็นมาเนี่ย หลังเป็น ใช่เหรอวะ เฮ้ยเอ้าชิบหายละแตก แตก อ่ะเอ้ยเอาไม่ตาย เฮ้ยเขาได้จะโอเคสวยครับ บักซองจริงๆโอ้แล้วมันมันเป็นล่องหนแล้วมันนั่งเนียนอยู่ตรงนั้นนะนะ โอ้มันเล่นน่าเกลียดมากเลยครับ กะจะแบบมาวิ่งเล่นอีกสตาร์หนึ่งนะครับกลับเป็นนัมมี่เฉยเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาไล่ตบกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมีใครมีมีดหมูเปล่าในนี้มีคนนึงครับ มันก็มีวิธีการแก้ทางอยู่นะครับก็คือดักตบพวกตามประตูตามมุมอะไรเงี้ย ก็ก็ได้กินอยู่นะ ชึบชึบ โอ้ยเอาเรียบร้อยแต่ครับอือเสร็จไปดิ โอเคครับแล้วก็คลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าให้ผมเอาปืนตัวนี้ไปทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ